สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสำบายดีกันสุขสุขคนทักทาย โอ้ยสายๆแล้วพี่น้องจะเที่ยงแล้วนะคะสิบเอ็ดโมงของสวีเดนแล้วเนาะ อ่าเย็บบนก็ตื่นขึ้นมากับไม่ ทำอะไรวันนี้ผัดเข่าพี่น้อง จริงๆแล้วยายบลน่ะว่าสิ ว่าสิลาบว่าสิลาบ ลาบเนื้องัวที่ซื้อมาเมื่อวานนี่พี่น้อง บัดนี้ ข้าวผัดบ่ได้มา อืมยายบลบ่ได้มาข้าวเหนียวพี่น้อง ก็เลยข้าวเจ้าเนี่ยหุงไว้แล้วมันเหลือ คันเฮาบ่กินก็ ย้านมันบูด พ่อใหญ่ก็คันเฮาบ่พากินเลาก็บ่กินพี่น้อง วันนี้ยายบลก็เลยเอาข้าวเจ้าน่ะมาผัดใส่หมูใส่ไข่ แล้วก็เป็นผัก พวกถั่วลันเตาพวกอันข้าวโพดพวกผักรวมมิตรล่ะที่เฮาซื้อมาไว้เป็นผักผัดข้าวล่ะพี่น้อง ขาดแต่แครอทแครอทนิดเดียว บัดนี้ ยายบลก็สิกินอันนี้ล่ะ เออก็สิกินคนละครึ่งกับพ่อใหญ่ ปิดก่อนมันสุกแล้ว สิกินสิกินเป็นข้าวเที่ยงหั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเช้ามายายบลก็คือกินไปเรียบร้อยแล้วสำหรับกาแฟพ่อใหญ่ส่งขึ้นไปให้ข้างบนเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้เราไปส่งนักเรียน ไปส่งนักเรียนกลับขากลับแล้วก็เลยแวะซื้ออันนี้มาให้อีกอืมยายบลเลยมาล้าง มาล้างใส่จานไว้ยังเมลอนอยู่ในตู้สิเอามาฝาน องุ่นยังหวานเลยพี่น้องหวานแห้ง มาก็นี่สิกินมันเบิดละมื้อนี่ สุกเทียคักแล้ว อันนี้ก็แซ่บอยู่พี่น้อง อืมเดี๋ยวยายบลจิ จัดการสาสางกับร่างกายตัวเองก่อนถามว่าพ่อใหญ่ไปไสบัดนี้พ่อใหญ่ไปส่งนักเรียนมาแล้วไปซื้อยาไปซื้ออัน ผลไม้อาหารว่างมาให้ยายบลแล้ว เขาหลังบ้านแล้วพี่น้อง หมู่เรา ถือว่าหมู่หรือสิถือว่าเป็นลูกค้า ก็ได้นะคะ มันจะเริ่ม มันเริ่มสิหนาวแล้วเด้พี่น้อง เข้าสู่กันยาตุลานี่เบิดตุลานี่เขาก็จะเริ่มหนาวแล้ว วันนี้ทุกคนก็จะจะต้องเตรียมพร้อมในเรื่องหาฟืนหาหยังไว้ถ้าเฮ็ดฮีเตอร์ใช้เตาผิงความร้อนเนาะ แล้วก็เริ่มเริ่มจะรับ รับออเดอร์ที่เห็นหลายๆพี่น้องบอกเรื่องว่าพ่อใหญ่เราใส่ผู้เดียวน่ะเราใส่บ่เบิดดอก เราใส่บ่เบิด วันนี้เราก็พาพาแล้วเราก็ขายให้หมู่ คนรู้จักกันขายให้เพื่อนฝูงคนรู้จักกันที่เขาอ่าบ่มี บ่มีอันฟืน เขาสั่งเรามาเมื่อวานนี่เอาไปบอกเมื่อวานนี่สี่พันบาทได้นะพี่น้องสี่พันบาทได้บอกมา แล้วก็เฮ็ดเป็นรายได้เสริมของเราไปคือก็เป็น ธุรกิจ เสริมของเราไปรายได้เสริมหั่นล่ะพี่น้อง วันนี้มื้อนี้ กลับมาจากกันไปส่งนักเรียนแล้วไปซื้อของมาให้ยายบลแล้ว ก็เลยว่าฉันสิอ่อน ไปเลือกเบิ่งใหม่ก่อนเด้อค่ะ ไปเลือกเบิ่งใหม่ก่อนสิได้พาให้เขาเพราะว่าเขาต้องการ ฟืนมาหลาย แต่เขาต้องการแบบว่า อันยาว บางคนก็ชอบแบบยาวๆบางคนก็ชอบแบบสั้นจังซี่นะพี่น้องก็แล้วแต่แล้วแต่ความสะดวกของเตาแต่ละคนเนาะ ยายบลก็เลยว่าให้ฉันซอยบ่ <laughs> เขาเลยว่าบ่ อยู่เป็นไข้อยู่บ่ต้องไปซอยดอกยังบ่หายดีเดี๋ยวมันสิไข้กลับขึ้นมาอีกว่าซั่น แต่ยายบลก็ ก็ไปเป็นหมู่เราอยู่ในสวนนั่นล่ะพี่น้องมันก็เฮ็ดของยายบลไป หดผักหดมีลกหญ้าลกยูไป เบิ่งหัวเบิ่งสวนเบิ่งผักผักกำลังงามพี่น้องมื้อนี้ยายบลยังบ่ได้ลงไปอยู่เด้ มื้อนี้ยังบ่ได้ลงไปอยู่ ต้องไปเบิ่งเพราะว่ามันมีบุ้งมันมีบุ้งมากิน สลัดมากินนั่น หอมมันหอม หอมป้อมหรือว่าผักชีจีนยายบลน่ะจนสิเบิดน่ะพี่น้องผักกำลังงามแหม เอาอันนี้พอแล้ว เดี๋ยวยายบลจัดการสาสางร่างกายตัวเองก่อนมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เด้อนี่ ทักทายสำนันน่ะ <laughs> กินข้าวพี่น้องพากันกินข้าว พ่อใหญ่เขา เขาสวน เออไปย้ายรถย้ายของย้ายหยังแล้ว ย้ายบอกฟืนบอกหยังแล้วก็ ขึ้นมากินข้าว จักหน่อยบ่ายโมงก็ต้อง ออกไปขับรถ ไปรับนักเรียนเออแล้วก็สิสบายสบายเนาะบ่สุภาพปานใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อแล้วบ่นุ่งเสื้ออืมอยู่บ้านมื้อนี้อากาศร้อนนี่พี่น้อง มื้อนี้อากาศร้อนมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน ผลไม้พ่อใหญ่กินข้าวผัดยายบ่ก็กินข้าวผัดนี่แหละพี่น้องผัดที่ผัด ฟังหั่นอืม มากินนำกัน
No more, no more finished. Tastes better.
อืม
But yesterday was not so, not so sweet. Now sweet.
กินข้าวก่อนพี่น้อง ไม่กินข้าวหลายมื้อหลายคาบแล้ว หมู่บ้านก็ กินส้มตำ ส้มตำแซลมอน วันนี้กินข้าวผัด แต่รุ่นนี้คันเฮาบ่พากินก็บ่กินข้าว สลัดงามงามพี่น้อง แต่ว่าบุ้ง บงลงได้ข่าวซุมื้อ ไปกินผักหอมป้อมไปกินผักสลัดยายบล ก่อนกินข้าวพากันไปเลาะ เลาะสวนมันเรียบร้อย พ่อใหญ่ก็ไปย้ายบล็อกฟืนไปย้ายรถแมคโคร เราได้เวียกได้ตื่นมาเราได้เวียกหลายได้พี่น้อง ตื่นขึ้นมาแล้วมากิน อาหารเช้าแล้วเราก็ส่งกาแฟกันไปให้ยายบลแล้วเราก็ไปเฮ็ดงาน ขับรถออกไป ขับนักเรียนไปส่งโรงเรียน ขากลับแล้วก็แวะซื้อของมาให้ยายบล ซื้อยาซื้อผลไม้ ซื้อของกระจุกกระจิกมา มาฮอด แล้วก็เปลี่ยนผ้า เฮ็ดงานเรา ช่วงนี้ หมู่ซุมลูกค้าซุมหมู่ซุมหยังอยากได้ฟืน อยากได้ฟืน เราก็มาเฮ็ดให้เขา เฮ็ดแล้วก็เอาไปส่ง วันยายบลไปนำเอายายบลไปนำ เขาเซาไข่ก็เอาเราไปนำ ไปเบิ่งบ้านหันบ้านนี่บ้านเราบ่เคยไปก็เลยไปพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังหรอกไปไปนั่งรถเป็นหมู่เลา เพราะเรามีหมู่ปาก ถามว่าเรานอนเว้นเป็นบ่ ก็นอนอยู่แหละพี่น้องยาม เราอยากพักผ่อนแล้วก็นอนดูหนังฟังเพลงแล้วก็หลับไปคือกันล่ะ โซฟาด้านหลัง เมื่อใดว่างๆชวนยายบลไปกินปิ้งย่างบาร์บีคิวกันนะ ยายบลบ่ทันอยากไปตะลอนไปไหนนะพี่น้องเพราะว่า เฮาเพิ่งแต่จะหายหายหายเป็นไข้เนาะ ถามว่าอาการไออาการหยังมันยังมีอยู่นะพี่น้องมันยังมีอาการไออาการหยังอยู่ แต่มันหายแบบปิดทิ้งเลยแบบหายขาดเลยมันก็เป็นไปบ่ได้ยายบลก็กินยาแต่กินหน่อยลงลดลง แต่เฮามาอยู่ซื่อบ่เป็น โต๊ะนี่บ่ โต๊ะกินข้าวนี่บ่ได้แข็งแรงถาวรปานใดเด้อพี่น้อง เฮาซูนแหน่มันก็ติงเด้บางครั้งเห็นบ่สังเกตบ่เวลายายบลถ่ายคลิปเอาโทรศัพท์เอ้ยเอาอันมือถือตั้งไว้มันจะโยกมันสิเวิบเวิบเวิบ เห็นบ่แก้วน้ำติงโยกเยกโยกเยก มันบ่แน่น โต๊ะบ่แน่น แต่ละมื้อพากันเฮ็ดจั่งใดอยู่จั่งใดก็อยู่จั่งซี้พี่น้อง มีเวียกก็เฮ็ดไปบ่มีเวียกยายบลก็นอนเล่นโทรศัพท์ดูหนังฟังเพลงไป เข้าฮั้วเข้าสวน หาผักให้กระต่าย ตกหญ้าให้ผักอืมรดผักรดมีไปพ่อใหญ่เลาก็เฮ็ดเวียกของเลาไป อยากไปช้อปปิ้งอยากไปซื้อของก็ไป มีความสุขตามประสาผู้เฒ่า คลิปที่มันมาเป็นประเด็นก็อย่ามันเถาะพี่น้องนี่บ่ได้ใส่ใจหยังมากมายดอกแกก็ แค่อยากตอบโต้แหน่นิดหน่อยแค่นั้นล่ะ
Tatlong beses lang pala kumakain sa isang araw?
อธิบายได้ก็คือเก่า
Shit, kala ko eight.
เฮาเว้าไปแล้วก็คือเก่าคือต่างคนต่างนานาจิตตังต่างความต่างต่างคนต่างคิด บางครั้งเฮาก็ ตอบโต้ไปแหน่ คันยายบลตอบโต้แหน่ก็ว่ายายบลหัวร้อนว่ายายบลรับกับคอมเมนต์บ่ได้ มาเปิดช่องเฮ็ดหยัง ที่จะเป็น YouTube ที่จะเป็นบุคคลสาธารณะต้องรับฟังความคิดเห็นของคน นู่นนี่นั่นไปหลายๆอย่าง ถ้ายายบลบ่รับฟังถ้ายายบลบ่อด ยายบลบ่ได้เฮ็ดคลิปมาฮอดปานนี้ดอกพี่น้อง ยายบลเจอกระแสโจมตีมาก็คือกันทุกช่องอะ ทุกช่องก็ต้องเจอปัญหาจะต้องเจอ มีทั้งคนฮักคนซังล่ะ ขนาดช่วงพ่อใหญ่บิวตาย คนที่เพิ่นอีตนเพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำเพิ่นอยากซอยทำศพ เพิ่นขอเงินมาเป็นเพิ่นขอบัญชีมาโอนเงินมาเป็นการส่วนตัว คนที่มันบ่ชอบมันก็ว่ายายบลหากินกับศพจังซั่นจังซี้นั่นล่ะพี่น้องคนเฮานานาจิตตังยายบลเจอมาทุกอย่างนะคะเจอมาทุกอย่างนั่นแหละ หาว่าอืมเป็นผู้หญิงสำซ้อนหาว่า อ่าทะเยอทะยานหาว่าโอ้ยสารพัดล่าสุดนี่ฮอดบอกยายบลว่าระวังเอดส์เด้อพุ่น จักสิอิหยังนักหนายายบลบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนอิหยังให้ไผ ยายบลเว้าเว้ากับพ่อใหญ่เว้าเรื่อง อืมอยู่นำกันเฮาก็เอิ้นกันผัวเมีย เฮ็ดแนวกินให้ผัวกินก็ยากนำเฮา เอามาเป็นเอามาเป็นประเด็นเอามาโจมตีเฮา บ่มีสิทธิ์จั่งซั้นจั่งซี้ แล้วพอยายบลตอบโต้ก็ว่ายายบลรับบ่ได้ว่ายายบลหัวร้อนนู่นนี่นั่นจักไผหัวร้อนกันแท้จักไผเดือดร้อนกันแท้ เฮาก็อยู่ในพื้นที่ของเฮาเฮาก็อยู่ในช่องของเฮาเฮามีเฮ็ดเฮามีหยังเฮาก็นำเสนอไปชีวิตแต่ละมื้อ บ่ได้เลิศหรูบ่ได้ เวอร์วังบ่ได้มีหยังมาอิหยังมากมาย แต่พอเฮาเว้าหยังไปผิดหูนี่ จะเข้ามาทันที โจมตีมาทันที ยายบลน่ะเจอมาทุกอย่างแหละพี่น้อง ก่อนที่มาเป็น ยูทูบเบอร์ก่อนที่มาอยู่จุดนี้ได้ก็ เจอทุกอย่าง อยู่กับพ่อใหญ่บินอยู่กับพ่อใหญ่บิวก็ถามเฮาเป็นเมียฝรั่งเป็นหยังคือได้มาเฮ็ดงานเมียฝรั่งขี้นก พ่อใหญ่บิวป่วยพ่อใหญ่บิวตาย มีคนซอยมา ทำศพทำหยังก็ว่ายายบลหากินกับศพ เอาผัวฝรั่งบ่เบิ่ง ว่าเป็นฝรั่งก็เอาโลดย้านแต่บ่ได้ ตายแล้วก็เป็นปัญหาให้สังคมเป็นปัญหาให้คน รับบริจาคนู่นนี่นั่นมายายบลสารพัด พอยายบลก็มาอยู่บ้าน ยายบลมีคนมาคุย มีคนมาเอา พ่อใหญ่บินไปหา ก็ว่าคิดดีๆเด้อ สิเอาฝรั่ง เห็นว่าเป็นฝรั่งก็เอาโลด ตายมาก็สิยากคือคนเก่าอีกโน่นนี่นั่นก็ว่าไป อืมมันบ่ได้ง่ายคือเจ้าคิดยายสิไปอยู่เมืองนอกเมืองนา เจ้าต้องเรียนเจ้าต้องเฮ็ดงานปากกัดตีนถีบ ชีวิตจริงมันบ่ได้สวยหรู เจ้าจะมาอยู่เมืองนอกเจ้าก็ต้องเรียนเจ้าก็ต้องเฮ็ดงานคันซั้นเจ้าก็อยู่บ่รอด เจ้าอย่าคิดว่ามันสิง่าย สารพัดแต่สิเว้ามาบอกมาทุกอย่างซุแนวล่ะพี่น้อง ยายบลก็บอกไว้ยายบลว่า บ่ได้ดิ้นรนสิไปอยู่ถาวรสิบ่ดิ้นรนสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานยายบลอยู่อยู่บ้านยายบลก็มีไร่มีนาเฮ็ดเฮ็ดของขายกระจอกกระแจก็พอได้กิน บ่ได้ทะเยอทะยานดิ้นรนอิหยังมากมายก็ว่าเฮาเถียงก็ว่าเฮา บ่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น <coughs> อยู่กับฟังบ่ได้แต่งงาน ก็สะเอะ สังกล้าเว้าว่าผัวจั่งซั้นจั่งซี้บ่รู้กฎหมายไปเรียนจั่งซั้นจั่งซี้ หลาย หลายอย่างพี่น้อง <coughs> ทั้งที่เฮาก็อยู่ของเฮาดีๆนี่ล่ะ <coughs> อยู่ของเฮาดีๆเนี่ยบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้เขาแต่เขาหั้นมาเดือดร้อนนำเฮาอยากเตือนอยากเว้าอยาก เบ่งกล้ามดากอยากแสดงว่ากูรู้กูเก่ง กูอยู่มาก่อน แนะนำมาบอกมาคนเฮาบ่เอานำ ก็ว่าเฮา <coughs> ก็ว่าเฮาหัวรั้นหัวดื้อ บ่ฟัง เอฟ ซี เตือน มักพี่คนหนึ่งเพิ่นเม้นมา มักแฮง แล้วว่า <coughs> แล้วว่าคักเนาะพวกมาดาม จดทะเบียนทั้งหลายแหล่แล้วว่า ทุกคนเขาก็ <coughs> เขามาอยู่จุดนี้เขาก็ต้องรู้แหล้วว่ากฎหมายแต่ละประเทศเป็นจั่งใด แล้วว่า <coughs> เพียงแต่เขาบ่เว้า พวกคุณคุณมาดาม อย่าแสดงกล้ามดากหลายแล้วว่าอย่าแสดง power แสดงความรู้หลายรู้ รู้คักความรู้หลายจนต้องได้ทำงานจนต้องดิ้นดิ้นรนฉลาดแฮงแล้วว่า ฉลาดแฮง จนได้ มีความรู้ฉลาดแฮงจนได้เฮ็ดงานทำมาหากิน ผัดผู้เขาบ่รู้เขาโง่เขาเลยบ่ได้เฮ็ดเขาเลยบ่ได้เฮ็ดงานแต่เขาก็ได้กิน เราเราก็เว้าเปรียบเทียบล่ะ <coughs> เราก็เว้าเปรียบเทียบล่ะพี่น้อง ถืกใจยายบลแฮงเพราะว่าก็บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเข้าข้างคนอวยเจ้าของเด้ คือยายบลบ่ได้ทะเยอทะยานคิดว่า คิดว่าอยากจะ อั่น ไปเรียน แต่งตัวโก้หรูอยู่สังคมโก้หรูมีงานมีหน้ามีตา มันเบิดวัยแล้วพี่น้อง มันเบิดวัยแล้วยายบลน่ะ มันอยู่ในวัยที่จะรีแลกซ์แล้วพี่น้องมีหยังก็เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆไป ตายแล้วไปนำบ่ได้ เฮ็ดแต่ละมื้อให้มีความสุขกับคนที่เรารัก คนที่รักเราก็แค่นั้น ซุมื้อนี้ยายบลก็ปล่อยวางแล้วนะพี่น้องปล่อยวางนะเรื่องเรื่อง การงานเกี่ยเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องหยังซุมื้อเงินเงินเงินเก็บยายบลน่ะแทบจะบ่เหลือแล้วนะ พ่อใหญ่ให้มาเท่าใด ยายบลให้ลูกให้เต้าพากันปรึกษากันกับเรา เราต้อง เราต้องหางานหาการหาธุรกิจให้ลูกเฮ็ดยายบลก็ถึงได้เฮ็ดให้ลูกให้เต้า อืมก็ปรึกษากับพ่อใหญ่เลาก็ช่วยทุกอย่าง เราก็ปล่อยวางก็คือบั้นปลายชีวิตเราอยากอยู่ม่อๆแม่ๆบ่ได้ทะเยอทะยานสิไป เรียน อยู่สังคมโก้หรู บ่ได้ทะเยอทะยานสิไป เฮ็ดการเฮ็ดงานที่ดี บ่พี่น้องมันมันมันเบิดไวบางคนก็ว่ายายอย่าคิดแบบนั้น การเฮ็ดงานมันมันบ่เบิดไวดอกเขาบ่ได้เลือกอายุเขาบ่ได้เลือก ว่าอายุน้อยอายุหลายขอให้เราได้เรียนแล้วก็มีความรู้เว้าได้ ก็ไปเฮ็ดงานได้แม่นแต่ยายบลบ่ไปเฮ็ดพี่น้อง สิว่ายายบลก่อครัวกิน ก่อฝรั่งกิน คือบางคนว่า ก็แล้วแต่ ยายบลก็มีงานมีการมีไร่มีนาเฮ็ดของยายบลคือกัน มีทรัพย์สมบัติของยายบลคือกัน เรือนที่ ที่ไร่ที่นา <coughs> ยายบลก็มีคือกัน อืม นั่นล่ะ เฮาสิอิหยังมากมายพี่น้องเฮาอยู่ไปมื้อๆเฮาบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนเฮามีเฮามีช่อง YouTube เฮาเปิดช่องขึ้นมานี่ เฮาก็เพื่อนำเสนอ เรื่องราวของเฮา ชีวิตของเฮา อยากระบายออกไปอยากเสนอออกไปให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้เพลิดเพลินไปซื่อๆบ่ได้อิหยังมากมายพี่น้อง แต่คนที่บ่มัก เฮ็ดจั่งใดเขาก็บ่มักเขาก็คอยแต่จะจับผิด คอยแต่สิหาแนวมาเป็นประเด็นหาแนวมาเว้า ยายบลเข้าใจนะเข้าใจ เข้าใจอยู่เข้าใจทุกอย่างล่ะ คนเฮามันก็บ่มีผู้ใดรู้ทุกอย่างดอก แต่ก็บ่ได้มีผู้ใดเก่งลื่นกันสักเท่าใดดอก แม่นบ่พี่น้องว่า พ่อใหญ่ว่าอันนี้ฟ้าวกินให้มันเบิดซะว่าซั่นนี่มันสิอันนั้นแล้วยังเหลืออยู่ในตู้เดะมันสิสุกคือมันสุกเต็มที่แล้วนะพี่น้อง เมลอน ถึงมันหน่วยใหญ่เติบมันบ่ฮู้ว่าเมื่อคืนพากันกินไปครึ่ง ซีกหนึ่ง ส่วนหนึ่งล่ะ บ่พอบ่พอครึ่งหน่วยดี เพราะว่ากินแล้วนอนแล้วเพราะว่ากันกินหลาย ก็เลย ยายบลเลยมาผ่าผ่าอีกยังอยู่หน่อยหนึ่งอยู่ในตู้เย็น อืม หวานแห้ง มันสิไป มันสิไปทางเที่ยแล้วนะพี่น้อง ยายบลกับพ่อใหญ่คือเข้าใจกันทุกอย่างแหละพี่น้อง บางคนก็ว่ายายบลนี่ ออก นี่ยังอ่ะ ออกตัว ออกตัวแรงก็คือ เอาเอาพ่อใหญ่เนี่ย เอาพ่อใหญ่รุ่นนี้เนี่ย <coughs> มาออกสื่อออกอย่างแรงถ้าผิดหวังมา หรือถ้าโดนทิ้งมา มันสิบ่มีหน้าไว้ อืม ก็จะสิเฮาเฮ็ดจั่งใดแม่นบ่พี่น้องในเมื่อเฮามีช่องในเมื่อเฮามีโซเชียล เฮาเฮ็ดหยังมันก็ต้องเฮ็ดนำกันจั่งซี้น่ะ อืมก็สิว่าอ่อนบ่เอาเลาออกสื่อบ่เอาเลาออกอิหยังเลย ก็สิว่า อืมอยู่นำกันแบบใด บ่เห็นเอาผัวออก คลิปบ่เห็นเอาผัวออกคลิปจั่งซั้นจั่งซี้โอ้ยคนเฮาแต่มันยากหลายพี่น้อง อืม ยายบลก็เลยเอาที่สบายใจน่ะเอาที่สบายใจตัวเอง เพราะยายบลเป็นคนบ้านๆอยู่แล้ว บ้านบ้านจนบางครั้ง ซื่อ ตรงตรงหลายซื่อหลาย จนกลายเป็นโง่คือคนฉลาดอ่ะเขาก็ว่ายายบลโง่อวดฉลาด ขายโง่ตัวเองคนโง่อวดฉลาดขายโง่ตัวเองเขาอายแทนเขาก็มาเตือนว่าอย่าขายโง่ <coughs> แต่ว่ายายบลบ่ได้อายพี่น้องเพราะว่า มันเป็นเรื่องจริงทุกอย่างที่ยายบล ถ่ายทอดออกไป
Han är ju så dum så
มันมีการสร้างภาพมันมีการบ่มีการ
jag stannar och blommar.
แล้วแต่คนมักพี่น้อง บางคนก็เข้ามาซ้ำเติม พอเห็นพอเห็นมีเรื่องเป็นประเด็นขึ้นมาก็เข้ามาถาม เข้ามาแซะ ได้ผัวใหม่ ไปได้ฝรั่งใหม่มาจากไหนล่ะไปเดินไปเดินเลาะ ไปเดินเลาะเอาที่ทะเลไหนอ่ะ ว่าเฮา อ่า บางเมนกะระวังเอดด้วยพุ่นโอ้โหคนเฮาจิตใจนี่ต่ำตมมากพี่น้อง ยายบลเว้าเรื่องว่า เว้าเรื่องว่าที่ใส่คำว่ากะลีกะลีน่ะ ผัดมาว่ายายบลว่าผู้หญิงว่าผู้หญิงไทยเป็นกะหรี่ยายบลบ่ได้ว่าผู้หญิงไทยเป็นกะหรี่ยายบลน่ะว่าถามเขาว่าถ้าบ่ให้ยายบลเอิ้นผัว บ่ให้เอิ้นเมียสิให้ยายบลเอิ้นคนที่นอนนำน่ะว่ากะหรี่ติว่าตัวเองเป็นกะหรี่ติยายบลว่าจั่งซี้ก็ว่ายายบลว่า แต่ก่อนชอบยายเดี๋ยวนี้คลิปนี้ไม่ชอบ เกลียดมากเลยทำไมต้องดูถูกทำไมต้องดูถูกผู้หญิง ทำไมต้องดูถูก